ถูครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นหงอนมีดคมๆได้อย่างไร สิ่งเดียวที่ต้องมีก็คือหินนะครับ ถูอย่างเดียว ถูแบบนี้ไม่เจอเลขนะครับ ซูมดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเริ่มแหลมแล้ว เดี๋ยวล้างก่อน นี่นะครับหลังจากที่เราถูๆแต่งๆนะครับนี่เริ่มเริ่มมีหงอนเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีคมนะครับก็ต้องแต่งกันต่ออีกนิดหน่อย ดูเห็นไหมครับ เริ่มเป็นหงอนมีดขึ้นมาแล้วนะครับแหลมๆขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาตามดูต่อจนกว่ามันจะคมนะครับ ตามดูต่อกันนะครับถูต่อ